ประธานาธิบดีโดยตรง โดยที่หน้าที่ของผมนั้นคือการปกป้องครอบครัวของท่านประธานาธิบดีคนใหม่
ให้ตายสิ ทำไมฉันต้องซวยจับได้ไม้สั้นทุกทีเลยฟะ
โยมึงเป็นใครถามจริงเลิกเก๊กแล้วบอกมาเถอะ ถอมาไกลจากบ้านน่าดูเลยนะคาวบอยฉันน่ะเห็นใจแกจริงๆ
ถ้าให้เดานะนี่กำลังเค้นฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าสิ่งที่พวกนายต้องรู้ก็แค่ฉันมาตามหาลูกสาวท่านประธานาธิบดีที่หายไปก็พอ
อะไรนะทำคนเดียวเนี่ยนะ
อย่างน้อยฉันก็แน่ใจนะว่าไม่ได้ถอมาไกลถึงที่นี่เพื่อมาร้องเพลงลูกเสือสามัคคีชุมนุมนั่งรอบกองไฟเนี่ยแต่ถ้างั้นจริงก็แล้วแต่เลย
เฮ้ยขอโทษที่ทำให้รอนานไปเยี่ยวมาเมื่อกี้เหมือนแอบโดนดูหำเลยว่ะ
ออกไปดูข้างนอกหน่อย
งั้นเรานั่งเฝ้ารถนี้ไว้แล้วกัน ไม่อยากเสียค่าบัตรจอดรถนะ
ครับผมบัตรจอดรถ
โชคดีนะ
บัตรจอดรถบ้านพ่อมึงสิ
เมื่อกี้นายว่าไงนะ
ลีออนหวังว่าจะได้ยินนะฉันอิงกริดฮาดิแกลนจะเป็นผู้ช่วยนายตลอดภารกิจ
ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยคุณหน้าเด็กกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกนะ
ฮะนี่ลืมแต่งหน้าหรืออะไรอีกล่ะ
เป็นเหี้ยอะไรอีกลีลาเยอะชะมัด
เคยเห็นสาวน้อยคนนี้จากไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
มึงมาเห็ดหยังอยู่นี่บักปอบนี่ออกไปจากหมองนี่เดี๋ยวนี้เลยบักซาดซัว
อ่าขอโทษครับ
สีสีมึงเป็นสิ้นสิ้น
คนในเมืองตัวนั้น
ในการ
ไปบอกหมู่เขาเร็วๆบ้านเขาเร็ว เฮ้ยกูจะเข้าไปฆ่ามึง
เหี้ย
มึงอ้อมไปดักข้างหลังมัน
จะบ้าอะไรกันหมดวะ
ตอนบนไทยดอก
มึงเฝ้าไปเลย
จะมาไม้ไหนกันอีกเนี่ย
มันอยู่พูน
เลื่อยยอมใจพี่จริงๆเลย
เสียงระฆัง
เดเวลเลอร์ไทยบา
โอ้ปาติโท
ท่านเซเลอร์
ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ยฮะ บิงโก้เลย
ไม่คิดว่ามันรุนแรงไปหน่อยหรือไง นายไม่เหมือนพวกนั้นเหรอ
ไม่ นายล่ะ
ฉันมีคำถามเดียวสำคัญมากด้วย นายมีบุหรี่หรือเปล่า
สูบแล้วตายไวเนี่ย
สุดยอดว่ะ รุ่นใหญ่เลยนั่นนั่น
ไงนะ